ว้ายสีลายลายด้วย อู้อ้วนเชียว อ้วนเลยอ้วนเลย อ้วนเลยค่ะ Hi Hi baby Hi Wow It's so cute. They are so cute. Hi Hi What a cute what a cute. Hi baby my baby Oh my baby Oh my baby my baby Oh my baby
โอ้ น่ารักมากๆ ขอถ่ายหน่อยนะคะ มีลายด้วย มีลายด้วย ลายเสือเหรอ ว้าย ว้าย ลูกบักทำเด้อพี่น้อง ลูกไอ้ทำอ่ะ โอ้ ลูกบักทำมันใหญ่ปานนี้ตัวเนี่ย อันนี้แมวจรเด้อค่ะเด้อ แล้วก็สิบ่เป็นสันนี่บ่ที่จะเลี้ยงอีกเนี่ยเฮ้อได้เลี้ยงหลานอีกแล้วนี่เฮ้อ ไทย ไทยไทยไทยแต่แมวส้มน่ะฉันจะเอาหมดเลย <laughs> เออ จะต้องไปบอกเพื่อนเขาด้วยเลย <coughs> เพื่อนเขาจะเอาอยู่เลย แมวจรช่วยกันเลี้ยงพี่น้อง น่ารักไม่ไหวเลยด้วยน่ารักมากมาก น่ารักมากมาย อ้วนด้วยนะ แมวข้างนอกบ้านทำไมมันอ้วนจังเลยวะตัวใหญ่ใหญ่ เนาะ เฮ้ย แม่เขาเราก็เลี้ยงอยู่ตอนนี้แหละกำลังเอาข้าวให้กินอยู่ น่ารักเลยจุบุจิบิจุบุจิบิเลยเนี่ย ไม่รู้ตัวผู้หรือตัวเมียเพิ่งจะคลอด เพิ่งจะคลอดเมื่อวานนี้เนาะที่ถ่ายคลิปไว้น่ะ